ครับอาการ Sciatica pain หรืออาการปวดสะโพกร้าวลงขานะครับมีสาเหตุมาจากอะไรทำ สามถึงห้า รอบนะค้างไว้นานๆได้นะครับสิบห้าวิหนึ่งนาทีแล้วเหยียดขาลงไปข้างล่างแล้วใช้ตัวพยายามยืดตัวออกจากกันเหมือนดึงตัวออกจากกันเลยนะ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับในคนไข้ที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาเป็นกลุ่มอาการของ Sciatica pain ซึ่งกลุ่มอาการนี้เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือมีอาการผิดปกติที่กระดูกสันหลังรวมไปถึงกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทหรืออาการปวดที่บริเวณรอบๆสะโพกอาจจะทำให้มีอาการปวดร้าวลงขาได้วันนี้เรามาสอนวิธีการออกกำลังกายแบบง่ายๆ ที่ทำที่บ้านทุกวันเพื่อลดอาการหรือว่าแก้อาการปวด Sciatica pain กันครับถ้าท่านใดสนใจเรื่องเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการดูแลตัวเองและสุขภาพอย่าลืมกด subscribe YouTube Channel ของเรานะครับ YouTube บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับจะมีคอนเทนต์ดีๆคลิปดีๆออกมาสม่ำเสมอครับส่วนทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์กด See First ให้พวกเราด้วยนะครับ ครับอาการ Sciatica pain หรืออาการปวดสะโพกร้าวลงขานะครับมีสาเหตุมาจากหลายๆสาเหตุด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่ากล้ามเนื้อบริเวณหลังร้าวลงขา จริงๆแล้วคนที่มีอาการพวกนี้ควรจะต้องออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับโดยท่าออกกำลังกายเนี่ยควรจะเป็นท่ายืดที่บริเวณหลังหรือสะโพกเพื่อลดอาการเกร็งหรือว่าลดอาการปวดทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะต้องดูด้วยว่าเรามีปัญหาที่บริเวณไหนคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอาจจะยืดแบบเบาๆอาจจะทำแบบเบาหน่อยแต่ถ้าอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นมันไม่มีแล้วมันดีขึ้นแล้วเราก็อาจจะยืดได้เต็มที่เดี๋ยวมาดูวิธีการยืดเหยียดในแต่ละท่ากันนะครับท่าที่หนึ่งนะครับก็คือให้คนไข้นอนคว่ำในลักษณะนี้นะครับซึ่งเวลาคนไข้ทำในท่านี้เราจะเน้นไปที่บริเวณหลังส่วนล่างเพราะว่าอาการคนไข้ที่มักมีอาการปวดเอวร่วมด้วยแล้วก็ปวดสะโพกด้วยท่านี้จะดีเลยนะครับวิธีการคือให้คนไข้นอนแล้วดันพื้นแอนหลังอ่ะ ดันพื้นขึ้นมาในลักษณะนี้เอาเท่าที่ไหวโดยสะโพกด้านหน้าเนี่ยควรจะติดกับเตียงหรือว่าเบาะไปข้างหน้าเนาะเราจะไม่ยกตัวลอยอ่ะไหนลองสาธิตการยกตัวลอยแบบเนี้ยแบบเนี้ยไม่เอาเอาแบบที่หลังมันติดแบบนี้นะครับแล้วขาก็ต้องไม่กกขึ้นมาไม่กระดกขึ้นมาแบบนี้หรือกระดกข้อเท้าขึ้นสิหรือทำแบบนี้ไม่เอาให้ราบขึ้นไปเลยนะครับแล้วทำค้างไว้สักหนึ่ง สอง สามแล้วก็ลง ประมาณนี้แต่ถ้าคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททำท่านี้แรกๆจะปวดมากและทรมานมากค่อยๆทำทำแบบบ่อยๆ โอเคนะครับท่าที่หนึ่งทำสิบครั้งครับ ท่าต่อไปนะครับในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาแต่อาการดีขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่แบบว่าก้มนิดเดียวบิดตัวนิดเดียวก็ลงตลอดเวลาจะเป็นในกรณีของคนที่มักมีอาการ จะเป็นในกรณีของคนที่มักมีอาการปวดเมื่อนั่งนานๆหรือว่าอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานเดี๋ยวมาดูกันครับให้คนไข้นั่งที่บริเวณส้นเท้าตัวเองแบบนี้เนาะข้อเท้าแบบนี้ถ้าใครที่ปวดข้อเท้าเราจะให้นั่งเท่าที่ได้เนาะแล้วก็ให้คนไข้ใช้มือครับวางไปที่เบาะแล้วยืดหลัง ยืดจะยืดช่วงกลางหลังลงมาจนถึงก้นนะครับแล้วก็กดหลังลงให้ติดกับเตียงแล้วเหยียดแขนไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่า ค้างไว้ประมาณนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็กลับมา อ่าลองดูครับกลับมา แบบนี้นะครับ ทำสัก สามถึงห้า รอบยิ่งค้างได้นานก็โอเคนะครับแต่ว่าถ้าค้างแล้วรู้สึกปวดมากเราก็เปลี่ยนกลับไปทำท่าแรกก็ได้ กดหน้าอกลงให้ต่ำกดสะโพกลงให้ติดพื้นนะครับสะโพกลงให้ติดส้นเท้าได้ยิ่งดี ท่าต่อไปนะครับในคนไข้ที่มักมีอาการปวดที่บริเวณกลางหลังร่วมด้วยแล้วก็ปวดที่บริเวณสะโพกร่วมด้วยท่านี้ก็จะดีนะครับวิธีการให้คนไข้นอนหงายแบบนี้แล้วก็ให้คนไข้เหยียดแขนขึ้นไปข้างบน แล้วเหยียดขาลงไปข้างล่างแล้วใช้ตัว พยายามยืดตัวออกจากกันเหมือนดึงตัวออกจากกันเลยนะฮะบีบปลายเท้าลงไปที่ผนังเหยียดแขนขึ้นไปให้สุดค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ผ่อนกลับมาเป็นไม่ได้ให้กดหลังลงต่ำนิดนึงเหยียดลงอ่ะดันครับดันให้สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ผ่อน ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับถ้าใครไม่ไหวก็สัก สามถึงห้า เซตก็ได้แล้วแต่ ครับต่อไปนะครับในคนไข้ที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาอีกอันนึงที่ท่าที่นี่ดีเหมือนกันนะก็คือวิธีการนะให้คนไข้เอาขา มาไขว้แบบนี้นอนหงายนะครับแล้วยืดสะโพกฝั่งที่มีอาการปวดเนาะแล้วก็บิดสะโพกขึ้นไปข้างบน แขนข้างนี้ก็เหยียดไว้ค้างไว้นะครับเราจะยืดที่บริเวณสะโพกฝั่งนี้นะครับดันให้สุดใครไปได้เยอะกดลงไปเลยนะครับถอนหายใจยาวถอนหายใจยาวแล้วกดลงค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วผ่อน ทำ สามถึงห้า รอบนะค้างไว้นานๆได้นะครับสิบห้าวิหนึ่งนาทีก็ได้ สองอ่าลองดูครับ ถ้ามีเพื่อนช่วยเนี่ยกดพวกนี้จะช่วยได้เยอะ นะครับให้ทำเป็นรูทีนเลยอ่ะลองดูครับ ท่าต่อไปนะครับให้คนไข้เอาขานะครับไขว่ห้างเป็นเลขสี่เราจะยืดที่บริเวณสะโพกฝั่งที่มีอาการนะ วิธีการคือให้เอามือนะสอดเข้าไปใต้ข้อพับแล้วอีกข้างหนึ่งสอดวางขานะครับเราจับดึงเข้าหาตัวเองเราจะยืดสะโพกฝั่งที่เอาขาไขว่ห้างนะครับในคนไข้ที่ปวดสะโพกร้าวลงขาท่านี้จะยืด piriformis แล้วก็ลดอาการปวดได้ดียืดค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที สามถึงห้ารอบนะครับ ยืดเลย ท่าต่อไปนะครับในคนไข้ที่ทำงานในออฟฟิศเนาะอย่างหลักเลยก็คือนั่งเยอะดังนั้นการนั่งนานๆปวดสะโพกร้าวลงขาแน่นอนวิธีการนะเราอยากจะทำให้กล้ามเนื้อที่สะโพกคลายเนี่ยเราก็ชอบนั่งนานๆนะจริงๆไม่ได้ชอบแต่ว่าทำงานเยอะแล้วก็นั่งนานวิธีการนะเอาขาข้างที่มีอาการพาดในลักษณะนี้ครับ แล้วก็มือนะกดเข่าลงไปแล้วก้มตัวไปข้างหน้า นะครับในลักษณะนี้นะครับก้ม ใช้ลำตัวกดลงไปข้างหน้าค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ แล้วก็ผ่อนนะครับขาดึงเข้ามาเข้ามายิ่งเข้ามาลึกมันจะยิ่งตึงมากขึ้นแล้วก็พับบิดเข่าลงจะยิ่งตึงนะครับ ผ่อน สามถึงห้ารอบนะครับทำสลับ ทุกชั่วโมงก็จะดีนะครับแต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็คือทำเช้ากับเย็นก็ยังดีนะครับ สามถึงห้ารอบ ท่าต่อไปนะครับต้องเป็นเก้าอี้ที่มีพนักหน่อยเนาะเพราะเราจะบิดลำตัวด้วยนะในคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือคนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วทำงานออฟฟิศแล้วนั่งนานนะท่านี้ก็จะใช้ได้ดีนะครับวิธีการนะให้คนไข้ทำแบบนี้ครับจับตัวขึ้นมา แล้วบิดตัวมาด้านหลัง มือข้างหนึ่งจับที่เก้าอี้อีกมือข้างหนึ่งดึงขาไปด้านนู้นนะครับจะยืดที่บริเวณตรงนี้ไปจนถึงนี่แล้วนะความรู้สึกตึงคือบริเวณนี้นะครับ ถ้าใครไม่ตึงก็ดึงให้เยอะดึงให้มากขึ้นแล้วบิดตัวมามากขึ้น ถ้าใครที่หลังเสื่อมเนี่ยอาจจะมีเสียงดังก๊อกที่หลังได้เลยนะว่ามันการบิดลำตัวหลังส่วนล่างนะครับคล้ายๆกับท่านอน ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับท่าออกกำลังกายแก้อาการปวดในคนไข้ Sciatica pain นะจริงๆวิธีการก็ไม่ยากนะครับสามารถไปทำได้เลือกท่าที่เหมาะกับเรานะครับถ้าเราต้องทำงานเราอาจจะทำท่านี้บริหารระหว่างที่ทำงานไปด้วยหรือว่า ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราสามารถจะนอนทำได้แล้วก็ให้ทำท่าพวกนี้ไปด้วยนะครับเราอาจจะประยุกต์ท่าต่างๆมาในท่านอนหรือท่ายืนร่วมด้วยก็ได้นะครับซึ่งอาการพวกนี้จะหายก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคการขยันดูแลตัวเองที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับในการบริหารร่างกายในการลดการทำงานหรือการป้องกันการบาดเจ็บต่างๆที่จะเกิดซ้ำได้ดังนั้นใครที่มักมีอาการปวดแล้วทำท่าบริหารแล้วไม่ดีขึ้นแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อหาสาเหตุและวางแผนการรักษาต่อไปนะครับ
ครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการนวดเพื่อการรักษาในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าปวดสะโพกร้าวลงขาเราจะมีคอร์สการรักษาแบบลงลึกเกี่ยวกับการรักษาคนไข้เพื่อเอาไปใช้ในการรักษาคนไข้แต่ละเคสสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่ได้มีการรักษาหรือให้หัตถบำบัดในคนไข้อยู่แล้วนะครับโดยรายละเอียดการเรียนเรามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับเนี่ยมีเทคนิคในการรักษาคนไข้แต่ละโรคแต่ละการจัดกระดูกสันหลังแบบมีเสียง หรือว่าเปิดข้อต่อสันหลังซึ่งอาจจะไม่มีเสียงก็ได้
รอบที่สามนะครับ ครับต่อไปเราจะมาหาจุดกดที่บริเวณกล้ามเนื้อ
หากท่านใดสนใจและอยากลงเรียนกับเพจของเรานะครับสามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของเราหรือว่า ไลน์ของเราก็ได้นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วพบกันนะครับถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆมีสาระอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับหรือสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกที่ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการรักษาทางกายภาพบำบัดบัณฑิตคลินิกของเรามีสองสาขาด้วยกันที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาวารินชำราบหรือสาขาพิบูลมังสาหารสามารถโทรปรึกษาจองคิวได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับส่วนท่านใดที่มีคำถามหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับอาการสามารถ ไลน์ เข้ามาได้ที่ ไลน์ โอ เอ ของเรานะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at b u n d i t c l i n i c at b u n d i t c l i n i c ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ